สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมา เทียบสีนะครับระหว่างสีแดงนะครับ กับสีดำแดงนะครับของเวฟ110นะฮะตัว ล้อแม็กหรือว่าตัว Top ปี 2023 นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้ามา 2 คันนะครับ ก็จะมีสีดำแดงนะฮะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ข้างหน้านี่จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ส่วนสีแดงก็จะเป็นตรงคอนโซลตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะโทนจดทะเบียนนี้จะเป็นสีแดงเลยนะครับ ตัวนี้ข้างหน้านี่เป็นสีแดงเงานะครับ ส่วนฝาครอบไมล์นี้จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับ วันนี้ก็อัปเดตราคาให้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ พร้อมโอนเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาเทียบสีนะครับ แล้วก็อัปเดตราคานะครับของ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กหรือว่าตัว Top ปี 2023 นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้ก็มีตัว 110นะฮะตัว Top นะฮะสีดำแดงตัวนี้นะครับนี่ฮะ เนื้อสีก็จะเป็นข้างหน้านี้จะเป็นสีดำนะฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่ลายใหม่นะครับปี 2023 นะฮะนี่ฮะข้างหน้าจะเป็นสีดำนะฮะส่วนคอนโซลก็จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตรงข้างหลังก็จะเป็นสีดำนะฮะตัวนี้สีดำเงานะครับผมนะสวยนะครับ ผมว่าสีดำแดงตัวนี้ก็สวยนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับก็จะเป็นสีแดงนะฮะตัวนี้โทนจดทะเบียนนี้จะเป็นสีแดงเลยนะครับผมนะฮะ นี่ฮะข้างหน้านี้จะเป็นสีแดงเงานะฮะก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะฮะ แต่ว่าสีแดงตัวนี้นะครับ ข้างหลังนี่จะเป็นสีแดงด้านๆนะครับสำหรับฝาครอบไมล์นะครับนี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับ ส่วนข้างล่างนี่จะเป็นสีแดงเงานะครับ วันนี้ก็เทียบ 2 สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าสีไหนสวยกว่ากันก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าใครชอบสีไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าใครเคยซื้อหรือว่าเคยไปดูแล้วนะฮะสองสีนี้คันไหน สวยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะออกรถใช้งานนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหน ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ บางทีก็ อ่านคอมเมนต์แล้วนะครับ ก็ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีแดงนะฮะนี่ฮะตรงฝาครอบไมล์ตรงนี้จะเป็นสีแดงด้านนะผมว่าตัวนี้สีสวยนะครับ สีตัวเดียวกับตัว PCX เลยนะครับ แต่ว่าตัวสีดำแดงนี่ฝาครอบไมล์นี่จะเป็นสีแดงเงานะครับนี่ฮะ ก็คือคันนี้นี่สีแดงคนละแดงนะครับนี่ฝาครอบ ไมล์นี่จะเป็นตัวสีแดงเงานะครับนี่ฮะก็คือคันนี้เงาทั้งคันนะครับ ลายก็เป็นลายใหม่ล่าสุดนะครับปี 2023 นะครับสำหรับสีดำแดงตัวนี้นะครับ ผมว่าสวยคนละแบบนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะครับ ส่วนเครื่องยนต์แล้วก็ราคาในเท่ากันเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวท็อปทั้ง 2 คันเลยนะครับ เพราะว่า Honda ทำมาทั้งหมดอยู่ 4 สีนะครับสำหรับ Wave 110นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะก็จะมีสีแดงนะฮะแล้วก็สีดำแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะฮะแล้วก็สีขาวแดงนะครับสำหรับราคาล่าสุดนะฮะสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับ Wave 110ตัวล้อแม็กตัวท็อปปี 2023 นะฮะตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 48,020 บาทนะครับ จ่าย 48,000 กับอีก 20 บาทนี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะฮะ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างหลังนะครับ สวยเหมือนกันเลยนะครับ คันหนึ่งนี่ข้างหลังเป็นสีดำนะฮะส่วนอีกคันหนึ่งนี่ข้างหลังเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบสีไหนก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับ วันนี้ลงให้ก็มีสีแดงกับสี ดำแดงนะฮะตัวนี้สีแดงตัวนี้รถผลิตวันที่ 12 มิถุนายนนะฮะ 2566 นะครับ ส่วนสีดำแดงตัวนี้นะฮะตัวนี้ผลิตวันที่ 13 มิถุนายนนะฮะ 2566 นะครับ ทุกวันนี้ Honda เขาก็แจ้งวันเดือนปีผลิตนะฮะให้เพื่อนๆพี่ๆได้รู้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้รถเราซื้อนี่วันเดือนปีผลิตวันที่เท่าไหร่นะเพราะว่าจดทะเบียนนี่ ปี 2023 อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ซื้อก็ 2023 นะฮะ ส่วนระบบขับเคลื่อนตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะระบบเหมือนกันทุกอย่างแตกต่างกันแค่สีนะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์เหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็เป็นเกียร์วน4ระดับนะฮะ ก็เกียร์1ถึงเกียร์4นี่เหยียบไปข้างหน้านะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ PGM-FI นะฮะตัวนี้ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้3 ปีนะฮะหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้5 ปีนะครับหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนถังก็อยู่ตรงนี้นะถังนี่ จุน้ำมันได้ 5 ลิตรนะถังใหญ่นะครับเติม 1.3 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับเพราะว่าอัตราประหยัดน้ำมันนี่อยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะราคาที่ติดมากับรถนี่ 46,400 นะครับแต่ว่าทางร้านของเราขายพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ 48,000 นะครับกับอีก 20 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ราคาเท่ากันทั้ง2สีเลยนะครับ นี่ฮะราคาเท่ากันเลยนะครับแล้วก็มีอีก2สีนะครับก็จะมีสีน้ำเงินกับสีขาวแดงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆชอบสีไหนก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆเคยซื้อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าในแต่ละเขตในแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆนี่ ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 48,000 กับอีก 20 บาทนะครับพร้อมโอนทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างหน้านะฮะไฟหน้านี่เป็นแบบ Full LED นะครับส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะฮะ ตัวนี้ก็ใส่ตะกร้าไปก็สวยเลยนะครับ ตะกร้าก็206 บาทนะครับส่วนข้างหน้านะฮะระบบเบรกก็จะเป็นแบบดิสเบรกนะครับ ข้างหน้าก็เป็นล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะฮะยางนอกนี่ใช้ของวีระเบอร์นะฮะขนาดยางนี่ 70/90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ นี่ครับเหมือนกันเลยแตกต่างกันแค่สีนะครับ ใครชอบสีแดงก็ ฝั่งซ้ายนะครับถ้าชอบสีดำแดงก็ฝั่งขวานะครับ สวยคนละแบบนะครับแต่ว่า สติกเกอร์นะฮะก็เป็นตัวใหม่ทั้งสองเหมือนกันเลยนะครับส่วนเครื่องยนต์ก็เหมือนกันนะฮะก็เป็นเครื่องยนต์1ลูกสูบ2วาล์วนะฮะตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่47 มิลนะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ สบายใจได้นะครับเพราะว่า Honda เขารับประกัน ให้3 ปีอยู่แล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาภายใน3 ปีหรือว่า 30,000 กิโลเมตรก็ สามารถเข้าไปเคลมนะตามศูนย์ Honda ทั่วประเทศเลยนะครับผมนะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อหลังนะฮะล้อหลังก็เป็นล้อแม็กนะฮะ ข้างหลังนี่จะเป็นดัมนะส่วนข้างหน้าจะเป็นดิสนะฮะขนาดยางหลังนี่ใหญ่มากนะครับ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบไมล์นะตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมล์เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะฮะเกจน้ำมันระยะทางกิโลก็อยู่ในนี้เลยนะเป็นเข็มหมดเลยนะครับผมนะ ต้องดูว่าปี 2023 อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ว่า Honda Wave 110 นี่จะทำเป็นไมล์ดิจิตอลหรือเปล่านะครับต้องดูว่าหลังจากตัวนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเลยนะครับ นี่ฮะสวยนะครับสีแดงตัวนี้ก็สวยนะครับสีดำแดงก็สวยนะครับเพื่อนๆพี่ๆชอบสีไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะใครสนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับอันนี้คือไลน์ผมเองนะครับหรือว่าใครเคยซื้อเคยสอบถามราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะเคยซื้อหรือเคยสอบถามนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ